วง String Combo เป็นวงดนตรีเครื่องสายอย่างตะวันตกอย่างขนาดเล็กนะคะ เกิดใหม่จากการดัดแปลงและร่วมวงคอมโบเข้ากับวงชาโดว์ เป็นเพลงในแนวดนตรีร็อกนะคะ ต่อมาจะเป็นเครื่องดนตรีที่นำมาใช้ในการผสมวงดนตรีนะคะ ประกอบไปด้วยกีตาร์ไฟฟ้า 2 เครื่อง กีตาร์เบส 1 เครื่อง บอร์ด 1 เครื่อง กลองชุด 1 เครื่อง กีตาร์เป็นเครื่องดนตรีที่มีบทบาทในการบรรเลงมาก เรียกว่าลีดกีตาร์หรือไจโลค่ะ ส่วนที่เหลืออีกหนึ่งเครื่องนะคะ จะทำหน้าที่ดีดคอร์ดประกอบเพลงบทเพลงด้วยลีลาต่างๆ เรียกว่าทีมกีตาร์ค่ะ วงสตริงฝั่งตะวันตกนะคะ แบ่งวิวัฒนาการออกได้เป็น 2 สมัยค่ะ สมัยแรกคือวงดนตรีต้นตำรับตั้งแต่ร็อกยังไม่เกิดนะคะ ได้แก่ Blues Country Folk ค่ะ สมัยที่สองนะคะก็จะเป็นร็อกยุคแรกที่เป็นต้นฉบับให้กับร็อกรุ่นหลังๆ จนถึงปัจจุบันในตอนนี้นะคะ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นบรรพบุรุษเลย เรียกว่าคลาสสิกร็อกป๊อป R&B ค่ะ
วงสตริงคอมโบไทยมีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นลำดับเนื่องจากอิทธิพลของดนตรีตะวันตกหลงใหลเข้ามาโดนใจวัยรุ่นสมัยนั้น ได้แก่วง เดอะบีทเทิลส์ เดอะชาโดว์ ของคลิฟ ริชาร์ด เอลวิส เพรสลีย์ แทบทุกวงดนตรีมากับกีตาร์สามตัว กลองชุด ขณะนั้นแนววงดนตรีของไทยเริ่มหันมาเล่นเพลงสากล ได้รับความนิยมเมื่อสหรัฐอเมริกามาตั้งฐานทัพในประเทศไทย สมัยสงครามเวียดนาม วงดนตรีไทยที่เล่นเพลงสมัยนั้นได้แก่ วงซิลเวอร์แซนด์ วงรอยัลสไปรท์ ร้องและเล่นตามต้นแบบเป็นส่วนใหญ่ ประวัติศาสตร์วงการดนตรีไทยต้องบันทึกไว้ในฐานะวงดนตรีประเภทสตริงคอมโบวงแรกที่สร้างความรู้สึกเป็นสากล และเป็นวงแรกอีกเช่นกัน เปิดทางให้วัยรุ่นฟังเพลงแนวใหม่ ความสำเร็จขั้นสูงสุด ทำให้ผู้สร้างภาพยนตร์ตลอดจนผู้ประพันธ์เพลงให้ความสนใจกับวงดนตรีประเภทนี้มากขึ้น เวลาเดียวกับวงดนตรีวงอื่นๆ ได้รับความนิยมตามมา เช่น PM5 แฟนตาซี แกรนด์เอ็กซ์ ชาตรี ดิอินโนเซนต์ หลังจากนั้นเข้าสู่ยุคแฟนฉัน ของชาตรี
สุขใจเหลือเกิน รักเพลินสดใส มอบรักให้เธอ
ทำให้สตริงคอมโบโด่งดังเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน